มาแล้วนะครับ อีกามีเลอะพาเบอร์ ยาจะมีเลอะกว่าปลื้อ อีกามีเลอะพาโน หวานเจี๊ยะ หวานเจี๊ยะ หวาน เปิดก่อนเลย
เปิดแล้วครับ
หวานครับ ลูกอ่อนก็มีครับ อร่อยเลยครับ มันก็แดกสิครับ รออะไรล่ะครับ หวานเจี๊ยะ หวานเจี๊ยะ อร่อยแล้วนะครับ มิ้นท์พลาญชัย โอ้โห แซ่บๆ เด้อ แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ โขโข อื้อหือ หวานเจี๊ยบ
โอ้โห